ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเข้ากระเป๋าตังค์ดูนะครับว่า มันมีปัญหาอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีนะครับ เข้าไปเช็คสิทธิ์อยู่ใน Google นะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้ากระเป๋าตังค์อยู่นะครับ รอนะครับ ปรากฏว่าเข้าไม่ได้นะครับ ก็คือคนทั้งประเทศนะครับใช้นะครับ ตอนนี้เราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเราชนะ นะครับ เพื่อเช็คสิทธิ์นะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วนะครับ กดเข้าไปที่ www เราชนะ .com นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบฐานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ผู้ที่มีบัตร คนละครึ่งนะครับ เข้าไปเช็คสิทธิ์ได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็กรอกบัตรประชาชนนะครับ 13 หลัก นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ตามที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็กดคำว่าเช็คสิทธิ์นะครับ อันนี้โชคดีนะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์ก็จะขึ้นนะครับ ว่าได้รับวันที่ 18 นะครับ 2,000 บาทนะครับ เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ จนถึง 31 พฤษภาคม